ทับฟานบ้านเรา ห้วยเกษียณน้อยห้วยเกษียณใหญ่ มีต้นไม้ให้ชมเยอะแยะ มีหน้าฝนก็มีน้ำตก มีภูเขาติดเขาใหญ่เขาโต้เขาชีปิด มันอยู่ที่หุบเขาอำเภอเมืองปราจีนบุรี ถ้าใครสนใจที่จะมาเที่ยวดูต้นไม้หลากหลายชนิด ก็มาชมได้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ที่นี่ซับฟาน ไปเฮ็ดอย่างเนี่ย โอ้ไปแล้ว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 โอ้เบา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 โอ้โหอันนี้ แม่น้ำทับฟานไปแล้วไปแล้ว